สวัสดีครับพบกับ SXL Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายการทำบ้านยังไงให้คุ้มให้ไวนะครับ มันจะได้ไม่ต้องเปลืองทรัพยากรหรือ stamina ของเรานะครับ แล้วก็จะพ่วงท้ายด้วย กิจกรรม return ร้อนแรงนะครับสำหรับสายฟรีแนะนำว่าต้องทำนะครับ ต้องทำใช้เวลาอาจจะวันหรือ 2 วัน ก็กิจกรรมมันมีแค่ 1 เดือนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวยังไงเราพูดเรื่องบ้านก่อนนะครับ ก็คือระบบบ้านเนี่ยจะมีอยู่ 3 อันนี้พูดถึง basic เลยเนาะคนที่รู้ก็ไม่เป็นไร มันจะมีอยู่ 3 ระบบก็คือปลูกผักนะครับ แล้วก็ตกปลาแล้วก็ขุดแร่นะครับ การที่จะอัพแต่ละอย่างมาพูดถึงไอ ปลูกผักก่อนแล้วกันนะครับ การปลูกผักเนี่ยเราจะใช้ stamina ในการปลูก คือทุกอย่างจะใช้ stamina แต่จะต่างกันนะครับ ปลูกผักนี่1แปลงเนี่ยจะใช้50นะครับ1แปลงจะใช้50ถ้า9แปลงก็คูณเลยครับ ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ดิ1แปลง30 sorry sorry 1แปลง30นะครับ9แปลง270เราต้องใช้ stamina 270ระบบของผักเนี่ยจะมีอยู่3 3 2ขั้นตอน2หรือ3ขั้นตอนไม่แน่ใจนะครับ ก่อนอื่นคุณหว่านเมล็ดนะครับ คุณหว่านเมล็ดลงไปมันจะเป็นรูปถั่วนะครับไอซูมได้ไหมวะเนี่ยซูมได้ไหมเนี่ยฮัลโหล มันจะเป็นรูปถั่วนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่รูปถั่วเห็นไหมครับ มันเป็นรูปต้นไม้แล้วนะครับ มันจะเป็นรูปถั่วระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมง ถ้าคุณอยากจะเร่งมัน คุณต้องซื้อตัวเร่งมาครับ ตัวเร่งซื้ออยู่ที่ มันจะมี NPC อยู่หน้าบ้านเรานะ อันนี้พูดถึงระบบผักก่อนนะ แนะนำว่าทุกคนต้องทำนะครับ ทุกคนต้องทำถามว่าจะเร่งไหม ถ้าอยากเก็บไปก็เร่งนะครับ ก็คือซื้อตัวนี้นะครับ เป็นปุ๋ยคฤหาสน์ นะครับ ตัวนี้ปุ๋ยตัวนี้ของเราซื้อจนหมดแล้วเห็นไหมครับ แสดงว่าน่าจะรีทุกๆ1อาทิตย์ให้เรานะ น่าจะรีทุกๆอาทิตย์เราไม่มีขายแล้วเห็นไหมครับ น่าจะรีทุกๆอันนี้พูดถึงปลูกผักนะครับ ถ้าเราจะเร่งให้มัน มันจะมี cooldown ของมันนะเนาะ3 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างตัวเราของมา1ชั่วโมง สมมุติว่าถ้าเราไปเร่งมันเนี่ยนะครับ ก็มากดที่ NPC นะครับ แล้วก็เพิ่มปุ๋ยนะครับ แต่เราไม่มี item เนาะมันไม่มีขายนะครับ มันก็เพิ่มไม่ได้นะครับ ถ้าเพิ่มได้ปั๊บตัวนี้ก็จะลดเวลาลงมานะเช่นเดียวกับ ทุกๆเหมืองนะเนาะทุกๆอย่างนะครับ พอ ก่อนอื่นคุณหว่านนะครับ คุณหว่านคุณจะเสีย stamina ช่องละ30นะครับ เสร็จแล้วมันจะเป็นรูปถั่วนะครับ แล้วประมาณ1ชั่วโมงหรือสักพักเรานี่เราไม่แน่ใจเรื่องเวลานะครับ เราจริงๆไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น แต่สักพักประมาณชั่วโมงหนึ่งคุณกลับมาคุณต้องรดน้ำครับ คุณต้องรดน้ำจากที่มันเป็นรูปถั่ว มันจะกลายเป็นรูปต้นไม้นะครับ พอรูปต้นไม้จะอีก3ชั่วโมงครับนะครับไอตัวเพิ่มปุ๋ยแนะนำว่าให้เพิ่มเต็ม120เลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็รอเลยครับ รอเลยมันจะมีนับเวลาถอยหลังอยู่นี่ อย่างตัวนี้ยกตัวอย่างจะอีก36นาทีเนาะไม่รู้ว่าเราจะอยู่กันทันไหมใน stream นะครับ ก็จะเก็บเกี่ยวก็จะทำประมาณนี้เลยครับสำหรับวิธีการอัพ ในขั้นแรกเราจะได้แค่เป็นต้นไม้พรนะครับ ดีนะ เราดีดิจานดีดีดีสำหรับคนธรรมดาครับ แต่คือต่อให้เป็นสุลต่านถ้าทำไว้ในระดับปลายๆอ่ะ มันเป็นดอกไม้พวกพอยอนพายอนเลยนะ ต้นไม้พายอนต้นไม้การเฮมเลยนะ แต่มันสุ่มแค่นั้นเองนะครับ สุ่ม วิธีการ up level มันก็จะบอกอยู่ครับว่าคุณต้องหว่านเมล็ด 30 ครั้ง ก็คือเราหว่านได้แค่ครั้งละ 9 รูเนาะ9ต้นแค่นั้นเองนะครับ ก็ต้องหว่านประมาณ 4 ครั้งในเราหว่านได้แล้วเราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว ไอตอนนี้เราติดที่การที่จะทำฟาร์มให้เป็นเลเวล2เพื่อที่จะไปเป็นดอกไม้มอลล็อก เริ่มต้นมันจะเป็นดอกไม้พายอนนะครับ ดอกไม้พายอนก็คือพวกหินออฟ พอนเทล่าเอ้ย sorry sorry ดอกไม้พอนเทล่านะครับ หินออฟพอนเทล่าพวกนี้นะครับ การที่จะทำให้เป็นขั้น 2 ได้เราจะต้องทำบ้านถึงเลเวล4เนี่ยสำคัญนะครับ แต่เราแนะนำว่าให้ทำนะครับ ผักนี่ต้องทำเพราะว่าสิ่งที่มันได้เรานี่อันนี้ตัวอย่างเลยนะ อันนี้เราน่าจะเก็บประมาณ 2-3 ครั้งแล้วนะครับ เราได้มาเยอะนะ เราก็หลอมอยู่นะ เราหลอมด้วยเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันเหมาะสำหรับเนี่ยนี่คือมันล็อกเห็นไหม มันเราได้จากการฟาร์มตัวนี้นะ ถ้ามันเลเวลสูงก็จะเป็นดอกพอนพายอนไป ขายไม่ได้ครับ ขายไม่ได้ มันล็อก เอามาทำตัวเองไง หรือบางทีติดกิจกรรมพวกไอติด Kingdom Pass ให้ออกกดออฟแมว5ครั้งอะไรพวกนี้ก็แนะนำว่า มันยังไงมันก็ดีอ่ะ มันยังไงมันก็ดีนะครับ มันต้องผ่านในการขั้นหนึ่งก่อนก็คือเป็นพรก่อน ถือว่าคุ้มแนะนำว่าต้องทำนะครับ นะอย่างที่พูดไปแล้วนะครับสำหรับไอตัว ผักนะครับ แนะนำว่าต้องทำนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าคุณต้องเตรียม stamina ไว้ด้วยนะครับ270 ในการหลอม มันยังติด quest อยู่ครับ อัพได้แต่มันต้องติด quest นะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในต่อไปนะครับ เรื่องบ้านเลเวล3นะทีนี้มาพูดถึงปลานะครับ การปลานี่เราก็จะต้องไปซื้อถุงปลานะครับ ซื้อถุงปลาไอปลานี่เป็นอะไรที่กิน stamina มากที่สุดนะครับ แล้วของจะได้ถือว่ากากนะครับ มันจะได้เป็นกบ เป็นกุ้ง เป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับ เราแนะนำว่าไม่ต้องทำเพราะทำไมถึงไม่ต้องทำเพราะว่ามันยังเป็นเลเวล1อยู่นะครับ มันยังเป็นเลเวล1อยู่ การที่จะทำปลาสมมติคุณจะใช้ปลาเลเวลอะไรกัน เวลาคุณจะอัปเกรดตัวเอง ปลาอาเบล่าอาเบต้าไอไม่ใช่ดิอาเดบาลันใช่ไหมปลาเลเวลสูงๆทั้งนั้นเลเวลปลาเลเวลแรกเนี่ย แนะนำว่าไม่ต้องทำครับ มันเปลือง stamina นะครับ ถ้าทำนี่อันนี้เราทำให้ดูนะ เราทำแล้วนะครับ สมมุติวิธีทำก็คือไปซื้อถุงปลามาอยู่ที่ NPC มีจะเป็นถุงอย่างนี้นะครับ เราจะ ปล่อยปลาได้ทีละ10ตัวนะครับ ปล่อยปลาได้ทีละ10ตัว แล้วก็ปล่อยลงไปนะครับ ปล่อยลงไปเสร็จปั๊บมันจะมีการ หว่านเหยื่อก็คือตั๊กแตนนะครับ เดี๋ยวไปทำให้ดูเลยอ่ะไปซื้อตั๊กแตนมา มันจะการหว่านการปล่อยเหยื่อหว่านเหยื่อนี่มันคือการเร่งเวลานะครับ เป็นการเร่งเวลาให้เราเก็บปลาได้ไวขึ้น ถามว่าเราต้องหว่านไหมเราไม่หว่านก็ได้นะครับ เราไม่หว่านก็ได้ ถ้าคุณไม่ซีเรียสนะหว่านให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเราว่าน่าจะ reset เป็นอาทิตย์นะครับ เพราะว่าเราหมดแล้วเรื่องไอ้ ปุ๋ยเรายังหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเอาทีละอย่างเนาะเมื่อกี้ไปผักแล้วทีนี้ไปปลานะครับ แนะนำว่าปลาไม่ต้องทำนะก็จะมาอย่างนี้นะครับ ก็คือสมมุติว่าคุณหว่านไปแล้วนะครับ คุณหว่านไอ้ปล่อยปลาไปแล้วเสร็จนะทีนี้ก็หว่านเหยื่อนะครับเอาหว่านเหยื่อไปเลยนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้เป็นเร่ง speed อยู่เห็นไหมครับ วิธีการเก็บปลาถ้ามันถึงคำว่า collect ตัวนี้แสดงว่าเราเก็บได้แล้ว หรือเราไม่เก็บก็ได้นะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันขึ้นไปเรื่อยๆคือทั้งวัน2วันเราไม่เล่นอ่ะเราไม่เก็บไปเลย มันยาวไปเนี่ยเราคุณก็จะได้จำนวนปลาเยอะครับ คุณก็จะได้จำนวนปลาเยอะ แต่ก็อย่างที่บอกว่า ปลาเลเวล1มันเป็นปลาพอนเทล่ามันกากนะครับ ได้กุ้งได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ เราไม่ได้ทำเราแนะนำว่าไม่ต้องทำนะครับ คุณจะมาทำมันก็ต่อเมื่อคุณต้องได้บ้านรีเวล คือคุณต้องอัพบ่อมันเลเวล2อ่ะถึงจะคุ้ม คุณต้องได้ทำบ้านเลเวล3ก่อน คุณค่อยมาทำตกปลา แนะนำว่าปลาไม่ต้องตกครับ ไม่ต้องตกเลยนะครับ อาจจะตกครั้งหนึ่งเพื่อให้ผ่าน quest ไว้รอไว้รองรับก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แต่ถามว่าถ้าปลาให้มันเป็นบ่อ2จะโอเคกว่านะครับ อันนี้เรื่องปลานะข้ามไปนะครับ เอาแบบกระชับนะ ไม่เข้าใจยังไงถามได้ใน stream ทีนี้มาเรื่องแร่นะครับ ทีนี้มาเรื่องแร่นะครับ เรื่องแร่เนี่ย ตอนแรกเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยเราจะต้องซื้อไอ้ตัว เอ้าไม่ได้ถือมาอีกไม่ได้ซื้อมาด้วยนะครับ สมมุติว่าคุณยังไม่ได้เปิดเหมืองเลยนะ อันนี้เราเปิดเหมืองแล้วมันจะไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ เราจะต้องซื้อตัวนี้เราคงไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เพราะว่าน่าจะอีก2วันซื้อก็ได้ซื้อเรามีอันนึงอยู่ เราต้องซื้อในเพิงสำรวจนะครับ ซื้อเพิงสำรวจมา1อันนะครับ กับสำหรับเปิดเหมืองครั้งแรกนะครับ แล้วทีนี้ก่อนตอนที่คุณไปสำรวจเนี่ย หินเนี่ยมันจะดูดีๆนะครับ ว่าพอคุณสำรวจปั๊บมันจะมีเป็นหน้าจอขึ้น เราไม่มีภาพอะ sorry จริงๆนะครับ มันจะมีหน้าจอขึ้น มันจะมีคำตอบอยู่3อัน อันกลางนี่คือการใช้เพิงสำรวจนะครับสำรวจแร่แร่มันจะมีอยู่3ชนิดดูดีๆนะครับ มันจะบอกว่าไอ ตัว oak vein ตัวเนี้ย oak vein หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันจะมีอยู่3มันจะมีแบบโลหะ แบบหินแบบทั่วไปเห็นไหมครับมา quest มันจะมีแบบหิน แบบทั่วไปแบบโลหะที่เราเห็นนะ ไม่รู้ว่ามีเยอะกว่านี้หรือไม่นะครับมัน เดี๋ยวมันไม่มีไอ เครื่องหมายตกใจอธิบายอ่ะต้องเป็นตัวที่ไม่เคยเปิดนะครับ มันจะมี3ระบบ พอคุณใช้เพิงสำรวจคุณสามารถเลือกได้นะครับยกตัวอย่างเช่นว่าถามเรื่องบ้านใช่ไหมทำไมอัพไม่ได้ใช่ไหมมันบอกว่ามันต้องให้เราไม่ใช่สิ quest เห็นมันจะติด quest ตัวนี้ครับ มันให้เราเห็นไหมว่ามันมี2 quest เห็นไหมครับ มีแบบทั่วไปกับแบบหินนะครับ คุณจะต้องทำอย่างละอันนะครับ การคุณสำรวจครั้งแรกนั่นแหละมันจะบอกนะครับ ให้ไออันแรกมันจะมีสาม สามหน้าต่างนะสามหน้าต่างไม่ใช่สามหน้าต่างหรือว่าสามอะไรวะสามปุ่ม ปุ่มซ้ายเนี่ยยกเลิก ปุ่มกลางเนี่ยเป็นการใช้เพิงรีอีกก็คือเราไม่เอาสมมุติว่าเรามาขุดเราสำรวจแล้วเราได้แบบธรรมดากูอยากได้แบบหินกูอยากผ่าน quest เนี้ย เราก็กดอีกทีนึงจะเสียเพิงหนึ่งอันนะครับแล้วมันก็จะรี ซ้ำหรือไม่อันนี้ไม่รู้จนกว่าคุณจะได้แบบหินคุณค่อยกดยืนยัน get ไหม คุณค่อยกดยืนยันนั่นก็จะเลือกผ่าน quest ได้นะครับแต่หินไอเนี้ยไม่ง่ายๆนะครับไม่ได้ไม่ง่ายนะครับไม่ได้ไม่ง่ายนะครับ ได้ไม่ง่าย เสร็จแล้วเราพอกดยืนยันเสร็จแล้วมันก็จะขุดนะครับแล้วเราก็จะต้องมารวมรางรถเนาะรวมรางรถอีกทีหนึ่งแล้วมันก็จะนับเวลาถอยหลังยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราหาแล้วนะไอเราสำรวจเรียบร้อยแล้วเราเอาไอ้นี่แล้วนี่เราได้แบบโลหะเห็นไหมครับเห็นตรงนี้ไหม เห็นตัวนี้ไหมเราแบบโลหะมันมีโลหะ มีหินมีทั่วไปมี3อย่างที่เราเห็นนะอาจจะมีเยอะกว่านั้นอันนี้ไม่แน่ใจนะครับอันนี้เก็บเกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะเนี่ยดูว่าดูเราแร่พวกอะไรก็แร่พวกเลเวล1แต่มันจำเป็นต้องทำครับเพราะว่าบ้านเลเวล3มันจะต้อง ทำเหมืองแร่บ้านให้เสร็จสิ้นทำ quest นะครับ ทำ quest มันถึงจะทำบ้านเลเวล3ได้นี่คือปัญหานะครับการที่ติด quest ตัวนี้คือทำอะไรก็คือเสร็จสิ้น quest ตัวนี้นั่นเองก็คือไอหินตัวนี้ไม่ได้ออกทุกรอบมันน่าจะยากหรือน่าจะลวงอะไรอย่างนี้นะครับเสร็จแล้ว ย้อนกลับมาสมมติว่าเริ่มต้นคุณสำรวจเรียบร้อยแล้วนะ เวลาคุณเก็บคุณอันนี้เราเก็บหรือยังวะเนี่ยอันนี้เป็นการรวมรางมั้งนะครับ คุณเห็นเปอร์เซ็นต์นี้ไหม คุณเห็นเปอร์เซ็นต์ตัวนี้ไหมครับเปอร์เซ็นต์นี้จะมี 100% ในเริ่มต้นนะครับแสดงว่า1แถบเนี่ย ใช้เวลาประมาณ1วัน ดูตัวนี้นะครับว่า 63% นะเอาเราจะเก็บรางนะครับใช้ stamina 120นะครับใช้ stamina 120นะครับเก็บไปปั๊บ5ชั่วโมงเลยครับ แล้วพอเราเก็บ1ที ตัวเปอร์เซ็นต์ตัวนี้จะลดลง1ทีครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชนิดของหินนะครับคุณจะต้องให้มันหมดลาหมดแถบครับ บ้านเลเวลไหนบ้านเลเวล3ครบหมดแล้วเหรอ ขึ้นสิมันต้องขึ้นสิ ก็กดตัวเนี้ย นายต้องกดไปนายต้องไปอยู่ตรงประตูวิธีอัพบ้านอ่ะคนจะชอบถามว่าอัพยังไงวะเอาเดี๋ยวเอาพูดเรื่องไอ้แร่นี้ก่อน คุณจะเปลี่ยนชนิดของหินเนี่ยคุณจะต้องให้มันหมด 100% ซึ่ง หนึ่งครั้งก็คือบางครั้งบางทีก็3ชั่วโมง5ชั่วโมงไม่รู้ว่าของเรา5ชั่วโมงเลยอะนะครับมันเร่งไม่ได้นะครับสำหรับเหมืองเร่งไม่ได้เนาะ ทีนี้สมมุติว่า ในการเริ่มต้น นายอัพเลเวล2แล้วเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เราก็ยังไม่หาหินตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับ มันไม่ drop นะครับหิน มันจะมีปุ่มตรงนี้ให้อัพ เวลาอัปเกรดบ้านเลเวล3เลเวล2นะ มันจะมีปุ่มตรงนี้ให้อัพครับ มันจะขึ้นปุ่มนะ เหมือนไอคอนลมเหลืองๆอ่ะนะครับ การทำบ้านนะ การทำบ้านนะครับ ประมาณนี้บ้านมีอะไรอีกไหมและสิ่งที่ต้องแนะนำก็คือให้ทำปลาเนี่ยคุ้ม เอ้ยทำดอกผักเนี่ยคุ้มตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เรายังเอาไป adapt ทำออฟแมวพอน15เล่นๆไปนะครับ แล้วส่วนแรกเนี่ยต้องทำเพราะว่ามันจะจำเป็นที่จะใช้บ้านการทำบ้านเลเวล3เนี่ยต้องทำนะครับ ต้องทำที่จะทำบ้านเลเวล3มันต้องผ่าน quest เหมืองตัวนี้ก่อนนะครับ อย่าเดี๋ยวดูดีๆนะครับ เอาเหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น bug ไหมอ่ะ ฟังก์ชันน่าจะยังไม่ครบไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ จริงเหรอ ขาดอะไรไหมอ่ะ เราทำไมเรายังไม่ได้เลยดิ หินที่อัพบ้านอ่ะ quest ที่อัพบ้านอ่ะมัน drop ไม่ง่ายครับ มัน drop ไม่ง่าย มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับ ต้องเลือกหินที่ถูกด้วยนะครับ ไอตัวเทียนนี่ก็จะเป็นการเวลาลองให้ช่างอัพบ้านนะครับ เอ้ยไม่ใช่ craft ของนะครับ อัพ craft ของ มันจะมี craft เฟอร์นิเจอร์อะไรข้างในเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลของไอ้ดูดีๆนะครับ เช่นผักของแปลงคุณเลเวล1คุณก็ต้องซื้อเลเวล1นะครับ คุณเลเวล3คุณก็ซื้อ3มันจะเป็นมอลล็อกได้ไหมเห็นไหมปลาก็เช่นเดียวกันนะครับ ปลามอลล็อกปลาพอน สังเกตว่าในเกมตอนนี้มันจะมีปลาเลเวล5แล้วครับก็คือเราก็ต้องทำบ่อให้มันเลเวลตาม อันนี้มันถึงจะทำได้แล้วหน่อไม้เลเวล9การ์ดเฮมเลยว่ะ โอ้ย เนี่ยถ้าผักเลเวล9นะ เก็บดอกการ์ดเฮมนี่คนธรรมดาสามารถที่จะไปการ์ดเฮมได้เลยด้วยการเก็บตัวนี้นะครับ อาจจะใช้เวลาหน่อยวันหนึ่ง2วันอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ แต่ไม่แน่ใจนะว่าเป็น bug ไหมสำหรับทำบ้านเลเวล3ไม่ได้นะ แต่ตอนนี้เรายังติดบ้านเลเวล2อยู่นะครับ เรายังติดทำ quest เหมืองเสร็จสิ้นอยู่ ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ไปกดให้ดูแล้วนะว่ามันไม่ได้ง่าย ๆนะครับ มันไม่ได้ง่ายๆไอ้หิน quest เนี่ยนะครับ หิน quest เนี่ย มันจะสุ่มอยู่นะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นเห็นไหมว่าไอ้ปลาเนี่ยเราเก็บเกี่ยวได้แล้วนะ แต่เราไม่เก็บเกี่ยวก็ได้นะครับ เราไม่เก็บเกี่ยวก็ได้ เราปล่อยมันเต็ม เราก็จะได้จำนวนของปลาเยอะขึ้นนะครับ แต่อย่างที่พูดไปว่าปลาไม่แนะนำให้ทำนะครับ แนะนำให้ทำผัก ปลาอย่าเพิ่งทำจนกว่าบ้านคุณจะเลเวล3คุณมาทำให้ปลาเลเวล2ค่อยเก็บนะครับ อย่าเพิ่งทำแนะนำว่าให้ทำเหมืองคุณจะได้ไม่เปลือง stamina นะไอปลาเป็นกินเยอะ500 stamina นะครับ เราไปทำอย่างอื่นดีกว่า ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบ้านนะครับ ประมาณนี้วิธีอัพวิธีบ้านก็คือกดที่ไอคอนบ้านตัวนี้นะครับ มันให้ดูทำ quest เดียวว่าเราครบไหมถ้าครบก็กดอัปเกรดนะครับ เสร็จแล้วก็ เดินไปที่หน้าบ้านนะครับคนบางคนบอกว่าเอ้ยมันเสร็จแล้วกูจะอัพยังไงวะให้เดินมาที่หน้าประตูบ้านมันจะมีไอคอนเหลืองๆเหมือนกับไอคอนเมื่อกี้เลยตรงเหลืองๆข้างๆเนี่ยตรงนี้ครับตรงนี้นะครับแล้วกดอัพมันถึงจะอัพนะครับแต่ถ้ามีคนบอกว่ามันอัพไม่ได้นี่อาจจะเป็น bug หรือเปล่าถ้า quest ครบนะถ้า quest ครบนะครับถ้า quest ครบของเรายังติด quest อยู่ตัวนี้ยังอัพไม่ได้นะมันยังติด quest อยู่ซึ่งการที่จะได้ quest ตัวนี้ก็คือเราจะต้องให้ได้หินตัวนี้ครับเราจะได้ตัวหินนี้นะครับ ก็แนะนำว่าเวลาคุณไปสำรวจคุณให้คุณหาแบบหินนะ มันมีแบบหินแบบโลหะแบบทั่วไปนะครับให้คุณหาแบบหินนะคุณถึงจะผ่าน quest นี้ถ้าคุณหาแต่ถ้าคุณเลือกเป็นสำรวจแล้วได้หินแบบทั่วไปคุณก็จะได้ผ่าน quest นี้แต่ไม่ผ่าน quest นี้ get ไหม มันมีอยู่ที่เราเห็นมี3อันนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับระบบบ้านในนี้ออกไปต่อออกไปเลยไปต่อในระบบ return ร้อนแรงครับ เอาแบบเร็วๆไม่เข้าใจยังไงมาถามใน stream เอาแล้วกันนะครับอาจจะพูดไม่ค่อยงงๆหน่อยอ่ะ ทีนี้กิจกรรมใหม่ตัวนี้นะครับกิจกรรมใหม่มีเวลา1เดือนนะครับกิจกรรมใหม่คือกิจกรรม ผจญภัยร้อนแรง return ร้อนแรงนั่นเองอันนี้ทุกเซิร์ฟใช้ทำได้หมดนะครับต้องเป็นตัวที่เลเวล ต่ำกว่าโลก30น่าจะนะทำไมไอ้ตัวนี้ตัวเด็กเราต่ำกว่าโลก30ตัวนี้มันทำไมก็ยังไม่มี return ร้อนแรงนะ ไหนวะ ตัวไหนที่เราไปไหนวะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันถ้าแต่สร้างตัวใหม่เอาเลยครับ ไหนวะ ไหนเราไปไหนอะ เอา เนี่ย ตัวนี้ทำไมไม่มี return ร้อนแรงวะ แต่มันไม่ได้ on มาเกือบ 4-5 เดือนแล้วครับตัวนี้นะครับ มันไม่ใช่ return ร้อนแรงอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า เขาเรียกว่าอะไรใช้รายละเอียดอย่างไรนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับว่ามีเวลาแค่30วันนะครับ วิธีทำง่ายๆมันก็คือเหรียญโนวิดนั่นเองเนาะไอ้ตัวเนี้ยและสำคัญอีกอย่างหนึ่ง EXP 8 ล้านต่อ quest นะครับ EXP 8 ล้านต่อ quest นะครับแนะนำว่าให้สร้างตัวใหม่อาจจะต้องเล่นถึงเลเวล30หรือเล่นพอให้มันมีเก็บโอดีนได้อะให้ตัวมันเก็บโอดีนได้อะอย่างตัวเด็กของเราตัวนี้นะครับเลเวล49เนาะอันนี้เราทำมาพอสมควรแล้วนะ quest เราผ่านมาเยอะแล้วนะครับดูนี่นะครับสังเกตนะ เอาเริ่มจากอันล่างสุดนะครับการฆ่า monster อย่างที่รู้กันว่าการทำเหรียญโนวิดเนี่ยเราเผาตัวเด็ก นะครับ500เราได้กล่องหนึ่งถูกต้องไหมต่อหนึ่งคนก็คือถ้าเราเผา 5,000 เราได้10กล่อง อันนี้แยกมาอีกส่วนหนึ่งนะครับเราจะได้ต่างหากอีกนะ10กล่องเนี่ยได้มาอีกต่างหากนะครับแล้วก็ เราได้ค่า monster อีกนะครับใน quest ที่1มันจะน่าจะประมาณ 2,000 หรือ 3,000 อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ quest ที่1นะ 2,000 เราก็จะได้ตัวนี้เลยครับ8ล้าน job 8ล้านแล้วก็เหรียญโนวิดอีก 15,000 เสร็จแล้ว quest ยังไม่เสร็จนะ quest จาก 2,000 เป็น 5,000 ก็คือทีละ 2,000 3,000 3,000 3,000 ประมาณนี้นะครับอันนี้เราจะได้ประมาณ4ครั้งแล้วนะครับก็แสดงว่าเราได้ EXP 24 ล้านวันเนี้ยนะครับแล้วได้เหรียญโนวิดเนี่ย เท่าไหร่วะคูณ4ที่ 60,000นะครับเหรียญโนวิก 60,000 อันนี้แค่ตรงนี้นะทีนี้เรื่องการไต่หอแนะนำว่าให้รีบทำนะครับเพราะว่า เราก็เอามันลงก็คือการเอาตัวเด็กเข้าตี้แล้วลง100ชั้นนะครับ มันจะขายกุญแจอย่างที่บอกว่าอย่างที่รู้กันนะว่ากุญแจมันจะมีขายวันละ3ดอกนะครับก็คือเอามันลงตี้ชั้นหนึ่งนั่นแหละแล้วฆ่ามอนชั้นหนึ่งแล้วกดออก วิธีจะรู้ได้ไงคือต้องฆ่าให้หมดนะฆ่าให้หมดเสร็จแล้วมันจะส่งจดหมายมาครับเป็น EXP 8 ล้าน job 8 ล้านแล้วก็เหรียญโนวิดเหมือนกันเลยพอส่งจดหมายมาปั๊บกดออกได้เลยก็คือผ่านชั้นหนึ่งนั่นแหละนะครับแล้วก็ซื้อกุญแจลงไปอีกนะครับวันหนึ่งเราลงวันนี้เราลงได้แค่3ครั้งเราก็จะได้อีก38 38 24อันนี้ก็อีก24ล้านครับบวกเหรียญโนวิดอีก 45,000 ยังไม่รวมมาล่างนะอันนี้คนละแยกกันอีกนะ อันนี้ผ่านไป แล้ววิธีส่ง gift ก็ไปส่ง gift ให้ตัวเด็กเลยครับแล้วแนะนำวิธี tactic ส่ง gift เล็กน้อยนะครับตัวเด็กตัวนี้ให้ส่งอันที่ถูกที่สุดนะครับคือ 5,000 ถ้าคุณส่งตัวนี้มันจะหมดไว เขา quest เนี่ยมันคือจำนวนครั้งนะครับไม่ใช่จำนวนเงินจำนวนครั้งนะครับส่ง gift ให้ผู้เล่นร้อนแรง100ครั้งเราส่งได้แค่60ครั้งต่อวันเท่านั้นเองวิธีส่งก็ให้ส่งตัวไอ้ 5,000 ตัวนี้ครับ ให้ 5,000 ใช้ซีนีส่งกดไปเลยครับ แล้วเอาอันนี้ส่งได้นี่หว่าเฮีย เอาส่งได้เหรอเนี่ย อะไรวะ ดูเราส่งเมื่อกี้มี60ใช่ไหมเฮ้ยเราส่งไปแล้วทำไมมันส่งได้อีกวะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะอันนี้ไม่แน่ใจหรือว่าเราส่งคนละตัว หรือว่าตัวหนึ่งมีกำหนด ผ่านแล้วครับอันนี้จะได้เห็นกันเลยนะครับว่า เรากดไปเรื่อยๆจนเต็มครับเต็มแล้วมันเกิน limit แล้วโอเคเนี่ยเห็นไหมครับจดหมายมาแล้วครับ EXP 8 ล้าน job 8 ล้านเหรียญโนวิดนี่เลยครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกๆ quest จะส่งมาแบบนี้ นอกจากกล่องโนวิดนี่แยกต่างหากนะส่งมาแบบนี้ครับกดรับครับชิวๆ EXP 8 ล้าน นะครับ แล้วไปดูว่าเราไอ้เรื่องไอ้ เนี่ยเสร็จสิ้นแล้วครับ100 ครั้งแล้วเรียบร้อย ก็จะไม่มีแล้วนะ เดือนนี้ก็ไม่มีแล้วมันมีเดือนเดียวนะครับก็จะไม่มีอีกแล้วมันไม่น่าจะ reset นะครับน่าจะแบบยาวๆไปนะครับส่วนไต่หอมันลงไม่ได้มันมีกุญแจแค่3ดอกก็รอพรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะตันที่เท่าไหร่นะแต่เรื่องค่ามอน 15,000 เนี่ยเราตันแล้วนะครับ ก็เยอะถือว่าคุ้มเนาะ แล้วทีนี้ไอ้อันนี้นี่จะยากหน่อยนะครับว่าเราต้องไปอาศัยในกิวลงพวกลงไอ้ บาโพอะไรพวกนี้นะครับต้องเอาตัวเด็กลงไปซึ่งจะยากอยู่ไม่รู้เขาจะให้ลงไหมนะครับอันนี้ถ้าใครวิธีทำได้ก็ลองทำดูนะครับใครทำเป็นแก๊งก็ว่ากันไปนะครับอันนี้เผาโอดินตัวเรานะครับเผาโอดินตัวเรานะครับก็ 6,000 นะครับไม่ใช่ตัวเด็กนะตัวเราเผาตัวเด็กก็ได้ต่างหากเป็นกล่องอยู่แล้วนะครับ การฆ่ามอนฆ่ามินิเนี่ยเมื่อกี้ทดสอบให้ดูแล้วนะว่า ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเด็กไปแจ๊ะนะครับ แต่ต้องเอาตัวเด็กไปอยู่ใน map นั้นนะครับ เนี่ยเราฆ่ามิดี้มาหนึ่งตัวเดี๋ยวหา เมื่อกี้ไปตี ghost มาเนาะซึ่งตัวเด็กยืนอยู่ pond นี่ตัวนี้เห็นไหมตัวเด็กเรายืนอยู่ pond ไม่ได้ quest นะครับ ไม่ได้ quest แต่การที่ยืนอยู่ pond ติด quest mentor นะครับ แนะนำว่าถ้าคุณสร้างตัวใหม่คุณเอามันเข้า mentor คุณจะได้ quest mentor อีก คุณก็ทำ mentor อีกครับมันทำสองกิจกรรมพร้อมกันไปเลยนะครับ ถ้าคุณยังไม่เคยทำ mentor ก็ลองเอาเข้าแล้วเริ่มเข้าตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ แต่ mentor เนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่ใน map เดียวกัน มีคนเบนซ์มินิบอกจริงเหรอ เอาขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลนะครับ ว่าหอไม่ต้องกดออกลง5ชั้นจบใช่ไหม อ้าวเวรกรรมงั้นก็สบายนะครับเอาแก้ไขแก้ไขนะครับ ก็คือลงไป5ชั้นแล้วก็จบ quest ไปเลยมันมีแค่เต็ม5ใช่ไหม มันตัน5ใช่ไหมครับ โอเคเนาะเอองั้นแสดงว่าไอ้ตัวนี้ตัน5นะครับ แต่ก็คือตายแล้วตันเลยเนาะ งั้นก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จนะครับ อันนี้ก็ไล่ไปเอาเลยครับตามที่คุณสามารถทำได้นะครับKVM GPG นี่ก็แล้วแต่ว่าคุณจะเอามันลงไปได้ไหมนะครับ มีเอาเข้ากิวหลักได้ไหม อันนี้ก็ว่ากันไป ถ้าคุณอยู่ในกิวเด็กก็จะสบายอยู่นะครับ KVM ก็เอาแต่ตัวเด็กลงไป หลังๆมาเวลา KVM คุณน่าจะต้องเจอตัวเด็กลงไปนะครับ เพราะว่าเขาทำกิจกรรมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไม่เข้าใจยังไงไปถามใน stream นะครับสำหรับคลิปนี้ See you later.